ำลังจะบอกเมถุนว่าคุณจะได้ทำอะไรที่มันยิ่งใหญ่ มันท้าทาย แล้วธุรกิจของคุณจะไปได้ คุณจะมีมิตรดีๆเข้ามาแนะนำชวนไปทำนู่นนี่นั่น แล้วก็จะประสบความสำเร็จ
FC ทุกท่านนะคะ ทั้งในประเทศและต่างประเทศ ดิฉันอาจารย์เจนเทียนมงคลจักรวาล นักพยากรณ์ทำนายดวงชะตา และเจ้าพิธีกรรมเหนือดวงวิชาเทียนมงคลจักรวาล ดูดวงชะตาให้คำปรึกษาทางด้านธุรกิจและพิธีปรับหนุนดวงเสริมชะตาชีวิต
เจนนะคะ อาจารย์เจนเทียนมงคลจักรวาล นักพยากรณ์ทำนายดวงชะตา และเจ้าพิธีกรรมเหนือดวงวิชาเทียนมงคลจักรวาล วันนี้นะคะเป็น อาจจะยังแต่งตัวไม่เรียบร้อยเนาะเพราะว่ากำลังถือศีลนะคะ แล้วก็เรียกว่าด้านในสายของล้านนากำลัง เรียนถึงในศาสตร์ของพิธีกรรมโบราณล้านนาในเรื่องของการ ต่ออายุแล้วก็ในเรื่องของการ เปิดดวงให้มีโชคหรือก็ให้ชีวิตเจริญก้าวหน้านะคะ เป็นความเชื่อตั้งแต่โบราณกาลวันนี้อาจารย์จะเล่าเรื่องราวของในชาวราศี เมถุนประจำเดือนเมษายนปีพ.ศ. 2566 ในทิศทางที่ต้องบอกว่า ราศีเมถุน จะทำงานใหญ่ใจต้องนิ่ง คำนี้ยังใช้ได้อยู่เสมอๆอาจารย์กำลังจะบอกเมถุนว่าคุณจะได้ทำอะไรที่มันยิ่งใหญ่ มันท้าทาย แล้วธุรกิจของคุณจะไปได้ ถึงแม้ว่า เรื่องราวมันจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างหนัก หรือรู้สึกที่คุณจะต้องแบกอะไรค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นโครงสร้างของกิจการ โครงสร้างของการประกอบธุรกิจ ก็ยังจำเป็นที่จะต้องมีอะไร หัวใจพื้นฐานที่เข้มแข็งและแข็งแรง อาจารย์กำลังจะถ่ายทอดให้ชาวราศีเมถุนเปลี่ยนตัวเอง แต่ต้องเอาแนวทางของในทางธรรมเนี่ยเป็นหลัก เพราะอะไรคุณกำลังจะได้ทำงานใหญ่ และสิ่งที่จะนำมาซึ่งชีวิตของคุณที่โดดเด่น ก็คือเส้นทางแห่งต้นทุนบุญกุศลนั่นเอง เพราะฉะนั้น คุณจะมีคนเข้ามาติดต่อ เข้ามาเกิดกัลยาณมิตร เกิดพันธมิตร พันธมิตรก็คือลูกค้าลูกขายหรือการติดต่อธุรกิจหรือมีคนเป็นสะพานให้คุณก้าวไปสู่ความยิ่งใหญ่นั่นเอง เพราะฉะนั้นจะมีหลายๆอย่างเข้ามาในชีวิตคุณค่อนข้างมาก ในบางครั้งคุณจะต้องบอกว่า ไม่นึกเลยว่าชีวิตจะมาได้ขนาดนี้นะ ในชาวเมถุน ถ้าใครที่รักชะตาไม่เสียหายซะจนเกินไป ช่วงจังหวะเนี้ยเป็นช่วงที่คุณต้องเสริมชะตาไปเรื่อยๆเนาะ ในชาวราศีเมถุนเนี่ยสิ่งหนึ่งที่อาจารย์ยังต้องบอกกับในชาวเมถุนว่าคุณต้องมีหัวใจของในความเป็นครูด้วย ทีนี้มันเกี่ยวข้องอะไรกับในเดือนเมษายน เดือนเมษายนเนี่ยจะมีคนเข้ามาหาคุณค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นเรื่องของ ความรู้ที่เรามีเรื่องของเสน่ห์เมตตามหานิยมที่เรามีก็จะดึงดูด คนดีๆเข้ามา เพราะฉะนั้นในชาวเมถุนนะคะ ในการบริกรรมในเรื่องของคาถาเมตตามหาเสน่ห์ หรือแม้กระทั่งการ สวดมนต์ภาวนา สิ่งที่อาจารย์จะต้องบอกเราต้องร้องขอให้เราเจอแต่มิตรดีกัลยาณมิตรที่ดี เพื่อนำพาดวงชะตาไปให้สูงขึ้น ถ้าไม่อย่างนั้นเส้นทางคุณมันจะเสียเวลา ถ้ารากชะตาคุณไม่เสียหายซะจนเกินไป คุณจะมีมิตรดีๆเข้ามาแนะนำชวนไปทำนู่นนี่นั่น แล้วก็จะประสบความสำเร็จ หรืออีกในหนึ่งบางคนบอกว่า ผมไม่มีทุน หนูไม่มีทุน หนูจะไปได้ยังไง แต่ในสมองอันชาญฉลาดของในชาวราศีเมถุนจะทำให้คุณก้าวผ่านตรงจุดนั้น และก็ไปได้แบบงามสง่า เพราะฉะนั้น ชาวเมถุนถ้าใครคิดจะ ในเรื่องของการพัฒนาตัวเอง การเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมเนี่ย ยกตัวอย่างแม้กระทั่งตัวอาจารย์เองเป็นครูบาอาจารย์ในทางด้านจิตวิญญาณ อาจารย์ก็ยังต้องเรียนเพิ่มเรียนเสริมนะคะ ในพิธีกรรมหรือในแนวทางของสายครูต่างๆ เพราะว่าอาจารย์รู้ในเรื่องของดวงชะตามนุษย์ และก็ตัวไปถึงตัวเรา เราก็ต้องดูว่าเราควรจะเดินเข็มยังไง เพราะฉะนั้นใครที่กำลังอยากจะเรียนเพิ่มเรียนเสริมเพื่อจะมาประกอบสัมมาอาชีพหรือทำอะไรร่วมกับใคร เป็นช่วงที่เหมาะสมมากๆในช่วงเดือนเมษายน และใครที่เกิดราศีเมถุนอยากจะสร้างความยิ่งใหญ่นะคะ อยากจะมีการติดต่อสื่อสารการเจรจาอะไรก็แล้วแต่ ทุกครั้งที่อาจารย์หยิบไพ่ของชาวราศีเมถุนจะมีเรื่องเกี่ยวกับทางธรรมเข้ามาเสมอ เพราะฉะนั้นใครที่ก่อนหน้านี้มีความรู้สึกว่าท้อใจหรือเราปฏิบัติมาตั้งนานแล้วยังไม่ส่งผลอาจารย์บอกเลยว่าช่วงเดือนเมษายนคุณจะค่อนข้างพีคและมีสิ่งที่ดีๆเข้ามา แต่ไม่เป็นไรถ้าใครคิดจะเริ่มต้นก็ไม่สายในการทำความดี ในการทำความดีไม่จำเป็นจะต้องมานั่งบริกรรมนั่งสวดมนต์ใส่ชุดนุ่งขาวห่มขาวไม่ต้อง จิตเราดีแล้วก็มีทานศีลภาวนา ทานศีลภาวนานั่นหมายถึง ทำทานแบบไหนในชาวราศีเมถุน อาจารย์แนะนำว่าทำทานไม่ว่าจะเป็นให้คำปรึกษา คนที่กำลัง หมดปัญญาละ หรือหมดสิ้นหนทางคำพูดจากชาวเมถุนเนี่ยจะส่งให้เขาไปอีกฝั่งหนึ่งได้ ตรงนี้ก็เป็นกระแสบุญ ที่มันยิ่งใหญ่ สุดท้ายก็จะมาส่งผลกับท่านเองทำให้ คิดจะทำการสิ่งใดก็มีความเจริญก้าวหน้า และมีในเรื่องของอะไรศรัทธาจากผู้คนที่มีแต่คนรักคนเมตตานั่นเอง เพราะฉะนั้น ย้ำอีกครั้งในชาวราศีเมถุน ดวงชะตาจะเจอกัลยาณมิตรที่ดี และก็มารวมตัวกันสร้างสรรค์ธุรกิจให้เกิดความยิ่งใหญ่ เพราะฉะนั้นใครแผนเรื่อง business ไว้ ก็วางแผนให้ดีเดือนเมษายนคุณจะเจอจุดเปลี่ยนนะคะ ในทิศทางที่ดีขึ้น นะ ก็ประมาณนี้ขอให้ชาวเมถุนยึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่ดี แล้วก็ในการช่วยเหลือคนสุดท้ายท่องไว้เถอะ เทวดาเนี่ยอยากจะ ทำงานร่วมกับเรา ทีนี้ทำงานร่วมกับเราทำยังไง บางอย่างที่อนูของเทวดาทำไม่ได้ ก็คือการให้ทาน ทานนี่ได้ทั้งนั้นเลย ทานเรื่องวาจา พูดให้คนเปิดทาง ทานการให้ความรู้ หรือแม้กระทั่งการให้ทานนั่นเอง เพราะฉะนั้นในชาวราศีเมถุน คุณจะต้องเป็นครูที่ดี แล้วคุณจะ ได้ในสิ่งที่ มันปาฏิหาริย์หรือน่าอัศจรรย์นั่นเอง เห็นไหมดูแล้วก็ จะเป็นแนวทางที่คุณจะต้องดำเนินชีวิตอย่างไรให้มีสตินั่นเอง ฝากประมาณนี้ชีวิตมาถึงจุดเปลี่ยนคุณจะพบกับความยิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่ง สวัสดีค่ะ